อย่าอย่าไอไอบอกจะเอาอยากให้ดูมากเลยมันคุยอะไรกัน
มีแฟนสิงคโปร์อินโดมีจีน
เชื้อชาติเลยไหม
เพราะเราฟังไม่ออกหนักเลยอ่ะหนักเลยอ่ะ
ฮัลโหล ว่าเดี๋ยวกูโทรกลับแป๊บนึง
ไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้ยาก
แล้วกูจะออกยังไงวะ แท็กซี่ไง ก็เดินออกไปปากซอยนี้เดียว
ได้ได้ ได้
บิวไงพี่บิวไงเฮ้ยเดี๋ยวขอถาม
แต่ยังไม่มีเวลาทำให้
แล้วผมเป็นเยอะ
ถ้าเมมเต็มทำไง
ไม่หมดอาทิตย์แรก
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันถ้าแบตหมดก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน